สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทาง ตัวเลขสูตรหลักสิบบน ห้า ตัวเลข ประจำงวดวันที่ สิบหกทับสองทับหกแปด ลงครั้งที่ สี่ ในช่อง YouTube we พารวยของพวกเรานะครับ ตอนนี้ก็มาบรรยายอยู่ติดกับถนนดำนะครับ ถนนทางหลวง ก็อาจจะมีเสียงรถยนต์วิ่งไปมา แล้วก็เสียงนกร้องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาหากินผลไม้รากไม้นะครับ ซึ่งก็เป็นผลไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะมีลูกหมากผลไม้นะครับ ที่นกชอบก็มากินนะครับสำหรับช่อง YouTube วี พา รวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาบรรยายภาษากลางเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะไม่สามารถพูดภาษาภาคอื่นๆได้นะครับ เพราะว่าก็ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เข้าใจก็เลยต้องใช้ภาษากลางนะครับ ปกติแล้วผมก็เป็นคนกรุงเทพนะครับ ก็อยู่กรุงเทพมาโดนก็ต้องพูดภาษากลางนะครับสำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขที่มาบ่อย ในช่วงนี้ก็มีเลขหนึ่งเลขหกเลขสามนะครับ ในงวดล่าสุดก็มาห้าหนึ่งก็มีเลขหนึ่งนะครับ ภายในเลขหนึ่งเลขสามเลขหกนี้ต้องมาทุกงวดนะครับ ตามโปรแกรมตามสถิติที่ออกมานะครับ ดูทรงแล้วก็ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีสามเลขนี้ก็โอกาสที่จะถูกรางวัลก็มีเยอะนะครับ ผมก็พูดมาตั้งนานนะครับ ว่ามีหนึ่งมีสามมีหกท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่นั้นก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าดูตามสถิติเอานะครับ สถิติไม่เคยหลอกลวงนะครับ เพราะว่าเป็นผลที่ออกไปแล้ว ก็เลยต้องมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ส่วนจะมาหรือไม่นั้นก็ไม่มีใครล่วงรู้นะครับ เพียงแต่พูดไปตามสถิติตัวเลขที่ออกมาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกนะครับ วันที่ สิบหกทับสองทับหกแปด ก็รอผลออกนะครับ ก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับ ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับสำหรับส่วนนี้ก็จะใช้หลักพันสองตัวนะครับ หลักพันสองครั้งนะครับ บวกกันนะครับ บวกตัวเลข หลักพันสองครั้งบวกกันก็ตรงนี้หลักพันคือเจ็ดก็เป็นเจ็ดสองตัวเลข บวกกันเองก็จะได้เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่ ลงท้ายสี่ก็เลขสี่นะครับ จากนั้นสี่ไปบวกหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบก็ลงท้ายศูนย์ก็เลขศูนย์ ศูนย์ไปบวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง สิบบนห้าตัวเลขทำได้สี่ห้าศูนย์หนึ่งสอง งวดถัดมาออก หกหกเก้าแปดสี่สาม สองตัวล่างออกหกหนึ่ง ก็มาหลักสิบบนก็คือเลขสี่ในตำแหน่งแรกเลยนะครับ ใน วันนี้ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเพื่อดูที่มาที่ไปของตัวเลข ว่าเข้ามากี่ครั้งนะครับ ซึ่งผมก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ถ้าไม่ชอบก็เชิญป้ายหน้านะครับ เพราะว่าช่องนี้ก็เน้นตัวเลขที่มานะครับ สำหรับตัวเลขก็อาจจะมีสูตรที่เยอะสูตรที่น้อย หรือว่าท่านผู้ชมได้เลขเด่นเลขอะไรก็นำมาตัดตัวเลข ถ้าตรงกันกับอาจารย์ท่านอื่นๆก็มาเทียบเคียงก็จะได้ตัวเลขที่ น้อยลงไปนะครับ ถ้าอยากได้ตัวเลขตัวเดียวหรือว่าสองตัวประมาณนั้นนะครับ ก็เน้นให้เข้ามาก่อนนะครับ ตัวเลขครั้งนี้ก็เข้าไปที่หลักสิบบนก็คือเลขสี่นะครับ ออกแปดสี่สาม ต่อไปก็นำหกเก้าแปดสี่สามหกหนึ่งนำมาตั้งก็ใช้หลักพันบวก สองครั้งนะครับ ก็จะเป็นเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดลงท้ายแปดนะครับ ก็เลขแปดเป็นตัวเลขแรกจากนั้นแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ลงท้ายสี่ก็เลขสี่ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หลักสิบบนห้าตัวเลขทำได้ แปดเก้าสี่ห้าหกนะครับ ซึ่งงวดถัดมาวันที่สิบหกทับสอง ทับหกเจ็ดออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสาม สองตัวล่างออกสองหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าหลักสิบบนก็คือเลขหกนะครับ ส่วนหลักร้อยก็จะไปเข้าเลขแปดนะครับ ประมาณนั้น ท่านผู้ชมผู้ฟังก็มาดูนะครับสถิติตัวเลข ก็เข้าไป ในตำแหน่งที่ห้านะครับ เลขหก ออกแปดหกสามก็มีเลขหกในหลักสิบบนตามสูตรตัวเลขนะครับ ก็สามารถคิดคำนวณย้อนหลังได้นะครับ ถ้าใครมี ที่ตรวจ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าเรียงเบอร์นะครับ เอามาตรวจก็ สามารถตรวจสูตรย้อนหลังได้นะครับ ว่าเข้ามากี่ครั้งนะครับ ตามสูตรนี้ ซึ่งผมก็ในบางส่วนผมก็ชิปยาวไปผมก็ตัดออกให้เหลือสั้นๆนะครับ ก็ประมาณ ห้าหก งวดนะครับ ที่คำนวณย้อนหลังให้ดู ถ้าคำนวณ ย้อนไปมากกว่านั้นก็คงจะประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะครับ ก็เข้าไปหลักสิบบนก็คือเลขหกนะครับ ต่อไปก็นำศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม หก สอง หนึ่งนำมาตั้งก็ใช้หลักพันบวกสองครั้งก็จะเป็นเจ็ดบวกเจ็ดนะครับ หลักพันคือเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ก็เลขสี่เป็นตัวเลขแรก จากนั้นสี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง หลักสิบบนห้าตัวเลขทำได้สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ซึ่งวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สองตัวล่างออกห้า หนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าในงวดนี้ก็จะเข้าหลักร้อยก็คือ เข้าหลักสิบบนก็คือเลขสองเลขศูนย์นะครับ เลขหลักสิบบนก็คือเลขศูนย์นะครับ ส่วนหลักร้อยก็คือเลขสอง ภายในห้าตัวเลขนี้ก็จะมาสองตัวเลขนะครับ ตามสถิตินะครับ ก็สามารถนำไปใช้เป็นคู่โต๊ด สามตัวบนได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพลิกแปลงไปใช้นะครับ ตรงนี้ก็เข้าหลักสิบบน คือเลขศูนย์นะครับ ในตำแหน่งที่สาม ต่อไปก็นำเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่งนำมาตั้งก็ใช้หลักพันสองครั้งบวกกันเองนะครับ ก็จะเป็น หลักศูนย์นะครับ หลักพันคือเลขศูนย์ เป็นศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์จากนั้นศูนย์ไปบวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าก็เป็นหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะครับ ซึ่งวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดออก แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า สอง สาม นะครับ ก็จะเข้าหลักสิบบนก็คือเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เข้าหลักร้อยก็คือเลขเจ็ดด้วยนะครับ ถ้าเว้นตัวเลขก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เข้าคู่โต๊ะเจ็ด เจ็ดนะครับ เพราะว่าออกเจ็ด เจ็ด เก้า ถ้าเว้นครบตัวเลขก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการบรรยาย ที่ต้องใช้ ความอดทนนิดนึงนะครับ เพราะว่า ในช่วงนี้ผมก็รู้สึกจะง่วงนอนมากนะครับ ขอนอนสักตื่นค่อยมาบรรยายได้ไหม ก็ใช้ หลักพันสองครั้งนะครับบวกกันก็จะเป็นเจ็ดบวกเจ็ด เท่ากับสี่นะครับ ก็ได้เลขเดิมอีกแล้วนะครับ ก็สี่ไปบวกหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบลงท้ายศูนย์ก็เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวก หนึ่งก็เป็นสองนะครับ หลักสิบบนทำได้สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง งวดถัดมาวันที่หนึ่งทับสองทับหกแปดออก ห้า ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สองตัวล่างออกห้า หนึ่งนะครับ เลขศูนย์ก็มาเข้าหลักสิบบนนะครับ แล้วก็ไปหน่วยบนด้วยนะครับ ออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์ คู่โต๊ดก็จะเป็นถ้ามาเบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองเข้าคู่โต๊ดก็คือศูนย์ศูนย์นะครับ คู่โต๊ดสามตัวบน ก็ เข้าไปตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบนะครับในวันนี้เลขศูนย์ ส่วนตัวล่างก็มาครบนะครับเลขห้าเลขหนึ่ง ง่วงนอนครับขอนอนก่อน ช่วงนี้ เพราะว่า เมื่อคืนไป ชม คอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ต หมอลำนะครับ ก็ทำให้มีการง่วงเหงาหาวนอนนะครับ ก็ใช้หลักพันก็คือเลขแปดนะครับสองตัวเลข มาบวกกันก็จะเป็นแปดบวกแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกก็เลขหกนะครับ หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวก ห้าเท่ากับสิบสองก็เลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ หลักสิบบนห้าตัวเลขทำได้ หกเจ็ดสองสามสี่นะครับวันที่สิบหกทับ สองทับหกแปดก็รอผลออกว่า ตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับถ้าวินตัวเลขเพื่อนก็จะเป็น หกหกเจ็ดเจ็ดสองสองสามสามสี่สี่ วินตัวเลขคู่โต๊ด สองตัวบนตามปกติก็จะเป็น หกเจ็ดหกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่สองสามสองสี่สามสี่นะครับ ก็น่าจะมาคู่หกสี่ละมั้งนะครับวันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกแปดก็รอผลออกว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับช่วงนี้ ก็เป็นการบรรยายตามสูตรนะครับส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่นั้นก็ พินิจพิจารณาเอาเองนะครับเพราะว่าก็โตๆกันแล้วนะครับ ก็ บรรยายมาช่วง มาในช่วงสุดท้ายแล้วก็ ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง YouTube วีพารวยของพวกเรา ด้วยดีเสมอมานะครับถึงแม้ว่า ผมก็จะไม่ได้พิมพ์ตอบนะครับก็กดเป็นรูปหัวใจเป็นสัญลักษณ์ว่าได้อ่านแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ